สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม เอส ที นะครับ สิบ อันดับ เอส ที นะครับ The Best นะครับ ยู ซี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็จะรวมอาอาจจะไม่มีตัวที่ซื้อนะครับ แต่ว่าจะรีวิวตัวที่ขายไม่ได้ โอ้ ขออภัยนะครับ จะมีแค่ตัวที่ซื้อได้นะครับ แต่เราก็จะรีวิวตัวที่ขายไม่ได้ด้วยนะครับ ซื้อขายไม่ได้ด้วยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับ ติดอันดับบ้างนะครับ แต่ว่าในอันดับนี้จะมีแค่ตัวที่ซื้อได้นะครับผม โอเคครับ ในนี้นะครับก็จะมีการตัดเกรดนักเตะไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการรีวิวตัวนะครับผมปนไปด้วยนะครับ ตัวที่ติดอันดับนะครับผม แล้วก็ตัวที่เลือกมาจะรีวิวนะครับผม โอเคครับ ก็มาดูกันครับ แต่ว่าตัวไหนที่ไม่มีภาพประกอบก็คืออ่าผมเล่นไม่ทันเนาะ เพราะว่ามีกิจ ที โอ ที เอส เข้ามาแทรกก่อนนะครับผม ก็ตัวไหนที่ไม่มีภาพประกอบก็ขออภัยนะครับผม โอเคครับ มาดูกันครับ อันดับพิเศษนะครับก็จะมี สอง ตัวดังนี้นะครับผม แฮร์รี่เคนนะครับ จบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า ยิงไกลผมให้ เก้าจุดห้า ปั่นโค้งนะครับผมให้ เก้า โหม่งผมให้ เก้าจุดห้า หาช่องผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ จุดโทษ S บวกนะครับ ฟรีคิก A แล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับ ตัวนี้ยืนตำแหน่ง D ยิงฟรีคิกก็ได้นะครับ จุดโทษก็ถือว่าคมนะครับ หาช่องดี โหม่งก็โอเคนะครับ เก่งเลยนะครับตัวนี้ เรื่องปั่นโค้งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ ยิงไกลจบสกอร์โอเคหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบั๊กอีกหนึ่งตัว แต่ว่าไม่สามารถซื้อขายได้นะครับผม ผมก็เลยอ่าไม่ได้จัดติดอันดับนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาเรียกอะไร ใครมีก็เก็บไว้นะครับผม ไม่ไม่เสียหายนะครับ เอาไปแลกก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเก็บไว้เล่นอ่ะ ผมเจออ่าแรง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ล่าสุดเลย ประมาณสี่ลูกอ่ะ ตัวเนี้ย ตัวเดียวเลยแบบครบเครื่องอ่ะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวลองเรื่องความเร็วนะครับ อ่า เรื่องความเร็วนะครับ ผมให้ แปดจุดห้า สปีดต้นผมให้ แปดจุดห้า ความคล่องตัวผมให้ เก้า ใช้สกิลผมให้ เก้า นะครับ ความอึด เก้า นะครับ หน้าเดี่ยว S บวก หน้าคู่ก็ S บวกนะครับ ตัวนี้ก็คือยืนได้ทั้งหน้าเดี่ยวและหน้าคู่นะครับผม เรื่องใช้สกิลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ แล้วก็ความอึด เก้า เนาะ ความคล่องตัว เก้า นะครับผม แต่เรื่องความเร็วอาจจะดูแบบช้าๆนิดนึงทรงเหมือนฮาแลนด์เลยเรื่องความเร็วนะครับผม แต่ว่าเรื่องจบสกอร์อะไรก็ครบเครื่องพอๆกันอะบอกเลย ตัวนี้เป็นตัวบั๊กตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยนิยมนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังเอาไว้ใช้อยู่ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดนะครับ เบนเซม่านะครับจบสกอร์นะครับผมให้ เก้าจุดห้า ยิงไกลนะครับผมให้ เก้า ปั่นโค้งผมให้ เก้า นะครับโหม่งผมให้ เก้าจุดห้า เนาะหาช่องผมให้ เก้าจุดห้า จุดโทษ S บวกแล้วก็ฟรีคิกอ่าไม่แนะนำนะครับ ยืนตำแหน่งผมก็ให้ S บวกนะครับอ่าเรื่องความเร็วผมให้ เก้า นะครับ สปีดต้นผมก็ให้ เก้า นะครับคล่องตัวผมก็ให้ เก้า นะครับ ใช้สกิลผมให้ เก้าจุดห้า ความอึดผมให้ เก้า นะครับ หน้าเดี่ยว A นะครับ หน้าคู่ S นะครับผมที่ให้หน้าเดี่ยว A นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของเขามันคือ ซี เอฟ มันคือหน้าต่ำถ้าเกิดเอาไปเล่นหน้าเดี่ยวนะครับเขาจะยืนต่ำแล้วมันจะอ่าเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมนะครับ มันจะอาจไปทรงไปปั้นปีกมากกว่านะครับ แล้วก็หน้าคู่ให้ S เพราะว่าอ่า ถ้าเกิดยืนหน้าคู่ก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังจะเสียเสียอ่าโดนลบนะครับผมตัวนี้เสียดายอย่างเดียวคืออ่าไม่ได้มาในตำแหน่ง เอส ที นะครับแต่ว่าตำแหน่งของเขาจริงๆอ่ะมันคือ ซี เอฟ ที่เขาได้แชมป์อ่าทั่วไปนะครับที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาเล่น ซี เอฟ นะครับผมเนี่ยคือตำแหน่งของเขาจริงๆแต่ว่าในเกมมันอาจจะขัดใจเรานิดนึงนะครับผมอ่าเรื่องจบสกอร์อะไรผมก็โอเคนะครับไม่มีแย้งอะไรนะเรื่องอ่าโหม่งก็ถือว่าดีนะครับผมหาช่องโอเคเนาะ ตัวนี้จุดโทษโอเคเลยยืนตำแหน่งโอเคเลยนะครับเสียอย่างเดียวคือเป็นกองหน้าต่ำนะครับผม อันดับที่สิบนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับโอซิมเทนนะครับผมตัวนี้อ่า เอส ที หนึ่งร้อยแปดนะครับเสียอย่างเดียวเป็นผู้เล่นสามดาวเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังแล้วกันว่าทำไมเขาถึงอยู่อันดับที่สิบนะครับผมแต่เรื่องอ่าสรุปหรือว่าการรีวิวนะครับผมมีคลิปแยกส่วนตัวนะครับผมของโอซิมเฮนนะครับผมลองเข้าไปดูกันนะครับซูเปอร์แฮตทริกนะครับผมเจ้าของคลิปนะครับผมลองไปดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูอันดับที่เก้ากัน อันดับที่เก้านะครับก็จะเป็นอ่ามาร์ติเนสนะครับผมมาร์ติเนสตัวนี้จะมาในตำแหน่ง เอส ที หนึ่งร้อยแปดนะครับผมจบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับผมยิงไกลผมให้เก้านะครับปั่นโค้งผมให้เก้า โหม่งนะครับผมให้เก้าหาช่องผมให้เก้าครับจุดโทษผมให้ S บวกนะฟรีคิกอ่าไม่แนะนำแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกความเร็วนะครับผมให้เก้า สปีดต้นก็โอเคนะครับผมผมให้เก้า เรื่องความคล่องตัวผมให้เก้าเนาะใช้ skill ถือว่าดีนะตัวเนี้ยเป็นอ่าพวกอเมริกาใต้อยู่แล้วเนาะให้ เก้าจุดห้า แต่ความอึดนะครับแปดขีดนะครับผมหน้าเดี่ยว S บวกหน้าคู่ S บวกเสียอย่างเดียวนะครับเหนื่อยไวเนี่ยคือแปดขีดผมเลยให้มาอยู่อันดับที่แปดเนาะตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นสำรองนะครับผมถ้าเล่นก็เล่นครึ่งแรกต้องมีสำรองช่วยนะครับผมตัวนี้ผู้เล่นสี่ดาวเนาะเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับผม อันดับที่แปดนะครับผมให้เป็นอ่ะดาวินนูเนสนะครับผม นูเนสหรือว่านูนเยสนะครับผม <laughs> เขาเรียกกันไม่รู้แต่ผมเรียกอ่ะตามภาษาอังกฤษนูเนสนะครับผม ตัวนี้อ่าจบสกอร์ผมให้เก้านะครับยิงไกลผมให้เก้าปั่นโค้งผมให้เก้าเนาะโหม่งผมให้เก้าหาช่องผมให้เก้าครับจุดโทษอ่า ถือว่าอยู่ S แล้วกันนะครับผมฟรีคิกอ่าไม่แนะนำตัวนี้ยืนตำแหน่งผมให้ S นะครับผม ความเร็วอ่าผมให้เก้านะครับผมสปีดต้นผมให้ แปดจุดห้า นะ ความคล่องตัวผมให้เก้าใช้ skill ผมให้เก้าเนาะความอึดสิบนะครับผมอ่าหน้าเดี่ยว S แล้วก็หน้าคู่ S นะตัวนี้อ่าได้เปรียบตรงอ่ามีความอึดสิบนะครับผมแต่ว่าถ้า stat ดูดีกว่านี้หน่อยสักเจ็ดสักแปดนะน่าจะขึ้นไปอันดับที่ดีกว่านี้นะครับผม ผมว่าตัวนี้อ่า ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อย นิยมเท่าไหร่นะครับผมว่ายังมีตัวที่ดีกว่าเขานะครับผมผมเลยให้เขาอยู่อันดับนี้นะ โอเคครับถือว่าอาจจะขัดใจบางคนก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมให้เขาอยู่แบบนี้แต่ถ้าเทียบกับอ่าฟีวิโน่ผมว่านุนนุนเยสเนี่ย ผมว่าเขาโอเคกว่านะครับผมรู้สึกว่าฟีมิโน่น่ะน่าจะโดน nerf เรื่องอ่าแกนั่งสำรองนานไปหน่อย stat เท่ากันก็จริงนะครับผม ผมเลยอ่าให้นูนเนสนะครับโอเคกว่านะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับผมผมให้เป็นริชาริสันนะครับผม ริชานะ ตัวนี้อ่าจบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า เนาะยิงไกลผมให้เก้าปั่นโค้งผมให้เก้านะครับโหม่งผมให้ เก้าจุดห้า หาช่องนะครับผมให้เก้า จุดโทษผมให้ S บวกนะฟรีคิกไม่แนะนำนะครับผมยืนตำแหน่งผมให้ S บวกนะครับเรื่องความเร็วผมให้เก้านะครับสปีดต้นผมให้เก้าคล่องตัวผมให้ เก้าจุดห้า นะครับใช้สกิลผมให้ เก้าจุดห้า ความอึดนะครับ สิบ หน้าเดี่ยว S บวกหน้าคู่ S บวกนะครับตัวนี้เป็นผู้เล่น ห้า ดาวเลยนะครับผมมีความอึด สิบ นะครับผมเรื่องความคล่องตัวใช้สกิลสปีดต้นความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้ถือว่าดีนะอ่าสำหรับผู้เล่น ร้อยหกอ่ะผมให้ถือว่าเนี่ยระดับ เก้า กับ สิบ เลยนะถือว่าดีนะครับผมเรื่องจบสกอร์อะไรผมว่าโอเคนะผู้เล่น ร้อยหก เนี่ยเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าเห็นเขาพูดเห็นแบบกันว่าท็อปเซิร์ฟยังใช้กันอยู่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นสำรองมั่งหรืออะไรมั่งตัวนี้มันโกงมาตั้งแต่อ่าตัวบอลโลกแล้วนะครับผมตัวนี้อ่าตัว ยู ซี แอล ก็พอๆกันนะครับผมแต่อาจจะไม่สุดเหมือนตัวบอลโลกเนาะตัวนี้แต่ว่าใช้แทนกันได้เนาะเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับติดอย่างเดียวคือ stat มันน้อยถ้าร้อยแปดนะผมให้ติด top top เลยนะร้อยหกผมให้ขนาดนี้ก็ถือว่าตัวเขาไม่ธรรมดานะครับตัวตัวเนี้ยน่าเล่นนะครับอันดับที่หกนะครับผมอ่าเอ็นคูคูนะครับผมจบสกอร์นะครับผมให้ เก้าจุดห้า นะครับยิงไกลผมให้เก้านะครับปั่นโค้งผมให้เก้าเนาะโหม่งผมให้ เก้าจุดห้า นะครับหาช่องผมให้เก้าจุดโทษ S บวกฟรีคิกอ่าไม่แนะนำยืนตำแหน่ง S บวกนะครับเรื่องความเร็วผมให้เก้านะสปีดต้นผมให้ แปดจุดห้า นะครับความคล่องตัวผมให้เก้าใช้สกิลผมให้เก้าเนาะความอึดเก้าหน้าเดี่ยว A นะครับหน้าคู่ S บวกนะครับตัวนี้หน้าเดี่ยวผมให้ A เนาะเพราะว่าเขามันไม่ใช่ตำแหน่ง เอส ที ความเป็นจริงอะเขาเป็นตำแหน่งอ่า ซี เอฟ หรือว่า ซี เอ เอ็ม นะครับผมเป็นหน้าต่ำเนาะเวลาเล่นหน้าเดี่ยวอ่ะเล่นไม่ได้นะครับผมหน้าคู่โอเคอยู่นะครับผม support เพื่อนร่วมทีมนะครับผมเรื่องความคล่องตัวอะไรก็พอมีนะตัวเล็กนิดนึงนะครับแต่พอไปได้นะสปีดต้นอาจจะช้าๆหน่อยเพราะตัวเล็กเนาะแต่เรื่องความเร็วอ่ะถ้าถ้าถ้าติดได้ติดสปีดได้ก็ไปเรื่อยๆเนาะเรื่องจบสกอร์ให้อยู่ในระดับที่ดีแล้วกันนะครับผมหาช่องโอเคเนาะจุดโทษก็โอเคนะครับวาดมือให้ได้พอเดี๋ยวก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับผมตัวนี้เป็นผู้เล่นห้าดาวเลยนะถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้อ่าถนัดด้าเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่อ่าเหมาะสำหรับหน้าคู่หรือว่ามันไม่ใช่อ่ะผมว่าเขาไม่ใช่อ่ะผมไม่ให้เท่านี้แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นหน้าคู่โอเคแต่ถ้าเอาไปเล่นถ้าเข้ามาในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม หรือ ซี เอฟ อ่ะผมว่าเขาโหดกว่านะครับผมอันดับที่ห้านะครับก็จะเป็นนะครับมาเน่นะครับผมมาเน่นะครับจบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับยิงไกลผมให้เก้าปั่นโค้งผมให้เก้าเนาะมงผมให้ เก้าจุดห้า นะตัวนี้หาช่องผมให้เก้านะครับจุดโทษผมให้ S บวกแล้วก็ฟรีคิกอ่ะไม่แนะนำนะครับผมตำแหน่ง S บวกนะความเร็วผมให้ เก้าจุดห้า สปีดต้นผมให้ เก้าจุดห้า นะครับความคล่องตัวผมให้ เก้าจุดห้า ใช้สกิลผมให้ เก้าจุดห้า เนาะความอึด เก้า นะครับหน้าเดี่ยว S นะครับผมหน้าคู่ S บวกนะครับผมตัวเนี้ยอ่า พลังมันอาจจะโกงนะครับ แต่คนไม่ค่อยนิยมนิยมนะครับผม skill อะไรก็ ห้า ดาวนะครับผม ความอึดก็ เก้าขีดนะครับผม ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาด้วยนะครับผม แต่เขาอ่ะเคยเป็นตำแหน่ง อ่า ปีกมาก่อนเนาะ มันเลยแบบแปลกๆ แต่ตัวเนี้ยมันโกงทุกปีแหละ แต่คนไม่นิยมตั้งแต่ปีบอลโลกละมานี่เนี่ย มันโกงทุกปีนะครับ แต่คนไม่ค่อยนิยม เอ่อ เขาอาจจะมีหน้าเป้าที่ดีกว่าเขานะครับผม อ่า ผมอาจจะสรุปมาอาจจะดูดีกว่าตำแหน่ง อนาคตนะครับ อันดับ อันดับ ตำแหน่งสี่ อันดับที่สี่ อันดับที่ห้านะครับผม แต่ อ่า ที่ผมให้เขาอยู่อันดับที่หกเนี่ย ผมคิดว่าอันดับที่สี่ อันดับที่ห้า มันยังมีความบั๊กกว่านะครับผม เชื่อผมนะครับผม ตัวนี้อ่า อยู่อันดับที่หก ผมว่าโอเคแล้วนะ มันยังมีตัวที่ยังโกงกว่าเขาอีกนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ก็จะเป็นไตมี่นะครับผม ไตมี่นะครับผม จบสกอร์ผมไป เก้าจุดห้า เนาะ ยิงไกลผมไปเก้า ปั่นโค้งผมไปเก้าครับ มงผมไป เก้าจุดห้า หาช่องผมไปเก้าเนาะ จุดโทษ S บวกนะครับ ฟรีคิก อ่ะ ไม่แนะนำนะครับผม ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับผม ความเร็วผมไปเก้านะครับ สปีดต้นผมไปเก้านะครับ ความคล่องตัวผมไปเก้าเนาะ ใช้ skill ผมไปเก้า ความอึดผมไปเก้าเนาะ หน้าเดี่ยว S บวก หน้าคู่ S บวกนะครับ ตัวนี้เป็นผู้เล่นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ แต่ว่าเก่งกว่าผู้เล่นหนึ่งร้อยหกบางตัวด้วยครับ เออ หนึ่งร้อยแปดบางตัวด้วยครับ ด้วยซ้ำนะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวบั๊กหนึ่งตัวเลยครับผม บั๊กตั้งแต่กิจบอลโลกแล้วเนาะ ตัวนี้ถือว่าโหดนะครับ เป็นผู้เล่นที่มีอ่าครบเครื่องนะครับ โหม่งได้จบสกอร์ได้นะครับผม ยิงไกลปั่นโค้งนะครับผม หาช่องดีนะครับผม มีความเร็วที่อยู่ในระดับกลางนะครับผม ตัวนี้นะถ้าเป็นหน้าคู่นะครับผม คู่กับกัตโปนะครับ ถือว่าโหดนะครับผม เพราะว่าคนอ่ายังนิยมกันอยู่เลยนะครับผม ท็อปเซิร์ฟก็ยังเห็นกันบ่อยนะครับ อันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็นกัตโปนะครับผม สรุปนะครับ กัตโปนะครับ จบสกอร์ผมไป เก้าจุดห้า ยิงไกลผมไปเก้า ปั่นโค้งผมไปเก้านะครับ มงผมไป เก้าจุดห้า หาช่องผมไปเก้านะครับ จุดโทษผมให้ S บวก แล้วก็ฟรีคิก อ่า ไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้ อ่า ยืนตำแหน่งผมให้ S บวกนะครับ ตัวนี้จบสกอร์เนี่ยถือว่าอยู่ที่ดีนะครับ ยิงไกลปั่นโค้งก็โอเคนะครับผม มงก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็หาช่องดีนะครับผม จุดโทษ S บวก ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านความเร็วกัน ความเร็วนะครับผมให้ เก้าจุดห้า สปีดต้นนะครับผมให้ เก้าจุดห้า คล่องตัวผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ ใช้ skill ผมให้ เก้าจุดห้า ความอึด แปด นะครับ แล้วก็หน้าเดี่ยว S หน้าคู่ S บวกครับ ตัวนี้คือหนึ่งในผู้เล่นตัวบั๊กนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วอะไรโอเคอยู่แล้ว สปีดต้นโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นปีกมานะครับ ส่วนใช้ skill ก็ดีนะครับผม แต่ความอึด แปด นะครับผม อาจจะเหนื่อยง่ายนะครับ หน้าเดี่ยวอ่าไม่โอเคนะครับ เพราะว่าเขาอ่าเป็นปีกมานะครับ เขาเหมาะสำหรับหน้าคู่มากกว่านะครับ ลองไปเล่นกันดู อันดับที่สองนะครับก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับผมสรุปนะครับก็ฮาแลนด์นะครับจบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า ยิงไกลผมให้ เก้าจุดห้า เนาะปั่นโค้งผมให้เก้า โหม่งผมให้ เก้าจุดห้า เนาะ หาช่องผมให้ เก้าจุดห้า จุดโทษ S บวกแล้วก็ฟรีคิก no นะครับไม่แนะนำแล้วก็ยืนตำแหน่งผมให้ S บวก จบสกอร์ดีอยู่แล้วตัวนี้ยิงไกลก็โอเคนะครับแรงแต่ปั่นโค้งอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่แต่โหม่งโหม่งอะดีนะครับผมตัวนี้หาช่องก็ถือว่าดีนะครับหาช่องผมให้ เก้าจุดห้า เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเรื่องความเร็วกัน เรื่องความไวนะครับก็ความเร็วผมให้ แปดจุดห้า นะครับสปีดต้นผมให้ แปดจุดห้า ความคล่องตัวผมให้เก้านะครับใช้สกิลนะครับผมให้เก้าความอึดนะครับผมให้เก้านะครับหน้าเดี่ยว S บวกแล้วก็หน้าหน้าคู่ก็ S บวกนะครับตัวนี้เล่นได้ได้ทั้งหน้าคู่หน้าเดี่ยวเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคหน่อยแต่เรื่องความเร็วอาจจะดูแบบ อืดๆนิดนึงแต่ไปเรื่อยๆกับบอลได้นะครับผม ความคล่องตัวนะครับผมถือว่าโอเคเนาะเพราะตัวใหญ่มันพิงบอลได้ดีนะครับส่วนเรื่องใช้สกิลก็ผมให้เก้านะครับเพราะว่าอ่าเป็นผู้เล่นสี่ดาวเนาะยังใช้สกิลโอเคอยู่นะครับผมความอึดก็เก้าเนาะโอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับผมตัวนี้ สรุปนะครับเอ็มบัปเป้นะครับจบสกอร์ผมให้ เก้าจุดห้า เนาะยิงไกลผมให้ เก้าจุดห้า ปั่นโค้งผมให้เก้านะครับโหม่งผมให้ เก้าจุดห้า หาช่องผมให้ เก้าจุดห้า เนาะจุดโทษ S บวกนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกนะครับตัวนี้จบสกอร์ก็โอเคดีนะครับผมแล้วก็ยิงไกลก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ปั่นโค้งก็เหมือนเดิมนะครับอ่ายังจะ ไม่ค่อยหนีมือโกเท่าไหร่นะครับแต่บางจังหวะก็ยังถือว่าคมอยู่นะครับเรื่องโหม่งนี่โอ้โหตัวนี้เป็นตัวที่ผมพูดตรงๆนะถือว่าโหม่งดีนะผมเลยให้ เก้าจุดห้า ว่าผมเคยโดนเขาโหม่งแฮตทริกมานะครับผมถือว่ามันถ้าเป็นผู้เล่นที่ใช้เซียนๆผมว่าตัวนี้โหดนะครับผม แล้วก็หาช่องดีนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านความเร็วกัน เรื่องความเร็วนะครับความเร็วผมให้ เก้าจุดห้า สปีดต้นผมให้ เก้าจุดห้า เนาะคล่องตัวผมให้เก้าใช้สกิลผมให้เก้าความอึดนะครับผมให้เก้าหน้าเดี่ยว S บวกแล้วก็หน้าคู่ S บวกนะครับตัวนี้เรื่องความเร็วก็โอเคอยู่แล้วนะครับถือว่าโหดนะครับผมสปีดต้นก็โอเคนะครับ ความคล่องตัวนี่ผมให้เก้านะครับผมใช้สกิลผมให้เก้าแล้วก็ความอึดผมให้เก้านะครับ อ่าหน้าเดี่ยวหน้าคู่เล่นได้หมดนะครับตัวนี้เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงนะครับตัวนี้มีความคล่องตัวอยู่ที่อยู่ถือว่าในระดับดีแต่เรื่องใช้สกิลอาจจะยังแบบไม่ต้องไม่ได้ผิวมากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลองไปหาเล่นกันดูนะครับผมผู้เล่นที่ไม่ติดอันดับนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่หนึ่งโดน nerf แล้วก็อาจจะ เขาเรียกอะไรความอึดน้อยนะครับผมอย่างชิลูลูกากูเนี่ยโคตรน้อยนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งไม่ตรงเนี่ยเบนเซม่ายังไม่ได้ติดเนาะ แล้วก็จะเป็นแฮร์รี่เคนแบบซื้อขายไม่ได้นะครับผม ตัวนี้ ก็จะไม่ได้เอามาติดนะครับจะเอาแต่ติดเอาตัวที่มาติดแบบซื้อขายได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สรุปนะครับก็จะมีดังนี้นะครับผม The Best นะครับผม Top สิบ เอส ที ยู ซี แอล แบบซื้อขายไม่ได้นะครับผมก็ อ่าจะมีดังนี้นะครับ อันดับที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ อันดับที่ สอง ก็จะเป็นฮาแลนด์นะครับ แล้วอันดับที่ สาม กัตโป อันดับที่ สี่ ตามี่เนาะ อันดับที่ ห้า มาเน่นะครับผม อันดับที่ หก ผมว่าเอ็นกูคูนะครับผม อันดับที่ เจ็ด ลิชานะ อันดับที่ แปด นูนเยสนะครับผม แล้วก็อันดับที่ เก้า นะครับ มาร์ติเนส แล้วก็อันดับที่ สิบ โอซิมเทนนะครับผม ก็โอซิมเทนเสียคือเรื่อง สาม ดาวนะครับผม ก็เลยให้อยู่อันดับที่ สิบ เนาะ แต่เรื่องความโกง ถ้าเกิดว่าเขา สี่ ดาว ผมให้เขาอยู่ที่ สี่ เลย หรือว่าที่ สาม เลยนะ ความโหดนะครับผม ถ้าเขาเป็นผู้เล่นที่ สี่ ดาวนะ แต่อันดับที่ เก้า นะครับ มาร์ติเนส อ่า แกเหนื่อยไวเนาะ เหมาะสำหรับเป็นผู้เล่นสำรอง หรือว่าถ้าเอาลงก็คือครึ่งแรกโหด ครึ่งหลังต้องมีสำรองเปลี่ยนนะครับผม เล่นยากนิดนึง แต่อ่า อันดับที่ เจ็ด กับอันดับที่แปดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อ่าผมว่าความโหดอ่ะเขาเท่าเท่ามาร์ติเนสเลย แต่เรื่องยืนระยะเขาดีกว่านะครับผม เขาเป็นผู้เล่นอ่าสิบขีดนะ ความอึด สิบ ขีดเนาะทั้งคู่เลย แต่ผมให้ลิชา ผมว่าลิชาโอเคกว่านูเนสนะ เรื่องอ่าครบเครื่องนะครับผม อันดับที่ หก นะครับเอ็นคูคูกับเอ็นคูคูเนี่ยอ่าผมว่าเขาก็ทรงอาจจะ ถ้าเกิดว่า stat เท่าลิชาลิชาดูดีกว่านะครับ หรือลิชาสักร้อยเจ็ดอ่ะดูดีกว่า แต่ว่า stat เขาดูดีไง แล้วเขาก็โอเคนะ เล่นก็ไม่ได้แย่นะครับผม ส่วนอันดับที่ ห้า มานี่นี่โกงทุกปีอยู่แล้วนะครับผม แต่คนไม่ค่อยนิยมนะ ตัวนี้สามารถเล่นได้เนาะ ต่อไปอันดับที่ สี่ ตามี่อ่ะตัวตัวตัว bug นะครับผม ตามี่มันเป็นตัว bug เนาะ เรื่องความโหดอ่ะมัน bug โหดกว่ามาเน่นะครับผม ส่วนอันดับที่ สาม ให้กัตโปเนาะ ถ้าเทียบระหว่างกัตโปกับตามี่อะ bug พอๆกันนะครับผม แต่ว่าคนอาจจะนิยมกัตโปมากกว่านะครับผม ในความคิดผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะ top เซิร์ฟอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าตามี่กัตกัตโปส่วนใหญ่เขานิยมกัตโปมากกว่าตามี่นะครับผม แต่เรื่องความโหดพอๆกันนะครับ ความ bug ความโกง ถ้าเล่นหน้าคู่โคตรโหดเลยนะครับผม สองตัวนี้ ส่วนอันดับที่ สอง นะครับผมให้ฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์ที่ให้ที่ สอง เพราะว่า ผมว่าเขาเสียเปรียบเรื่องความเร็ว ถ้าเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์เทียบกันเอ็มบัปเป้อะได้เรื่องความเร็ว อย่างอื่นอะเหมือนกันครบเครื่องเหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่า เอ็มบัปเป้จะมีมีเรื่องความเร็วนะครับผม แล้วก็หม่งก็ไม่ได้เป็นรองฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์สูงกว่า แต่ว่าผมว่าหม่งก็พอๆกันนะครับผม โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับผม แล้วก็จะมีอ่าถ้าเกิดว่านับรวมนะครับ ตัวที่ไม่ตรงตำแหน่งกับอ่า เอา ซี เอฟ มาร่วม แล้วก็จะเป็นอ่า ตัวที่ซื้อขายไม่ได้นะครับ ก็จะมีอันดับดังนี้นะครับผม ก็จะมีดังนี้นะครับผม รวมตัวที่ซื้อขายไม่ได้เนาะ ก็จะมีอ่าแฮร์รี่เคนผมจะให้ขึ้นมาอยู่อันดับ สาม ส่วนอ่าเบนเซม่าผมจะให้ขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ นะครับผม แล้วก็เลื่อนลำดับตรงไปนะครับผม ก็จะมี สอง ตัวนี้แหละที่เข้ามาแทรกเนาะ ถ้าเกิดว่านับรวมตัวที่ซื้อขายไม่ได้กับตัวอ่า ซี เอฟ ก็มีตัวเดียวนะครับผม เบนเซม่าเนาะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ